มื้อนี้มาย่างตลาดอยู่บ้านเคอๆนี่แหละนั่นก็คือบ้านต้นเพิงห่างแต่บ้านคอยประมาณสาม สามหลักก็มาซื้อเครื่องซื้อของตอนเช้าๆนี่เพิ่นตั้งแต่อันเพิ่นมานี่ประมาณนะห้าโมงพอได้เพิ่นเริ่มเปิดตลาดนี่ตลาดนี้นี่จะมีทุกๆวันอาทิตย์นั่นก็คือตลาดนัดวันอาทิตย์บ้านต้นเพิงประจำประจำทุกๆวันอาทิตย์เลยนะตลาดนะตลาดบ้านต้นเพิงพี่โลหุ้มยำยาบแค่นี้นะเฮ็ด
เฮ็ดละคร
เฮ็ดละคร
เออชุบกิน
โอ้กินแล้วเลยพี่โล
แม่ค่ะ แม่ค้าน่ะบ่ได้สนใจน้ำเฮ็ด
เออเอาเอาเรื่องอันนั้นนะบ่
ล้างก็ชุบเชื่อข้าวหอมเชื่อบุรล้างอีกก้อนภาพหนึ่ง
เอาอยู่ชิเลอนี่นะ อยู่โคกบ่เออ
แซ่บได้หกอันเย็นท้อง
เอา เอาเนี่ยเลยเอาตามไม้นะบ่มัน
บ่เอาน้ำที่ดิน
อ๋ออยู่ขี้ดินเออซุปกินเนาะ
ชุบกินเชื่อข้าวหอม
เออ
เอามาชุบกินแน่
มันมีหาดบนมือบ่
หาเจ้าห้องก็เจ้ากระล้างอีกชงน้ำทันนะ
อินดี้ได้ล้างเนาะ
กิน
โยได้ล้างอะไร
ล้างแล้วก็เฮานึ่งบ่บ่ลบ่ได้โลเลยเอ้า
ล้างสลาวเจ้านะ
กินดิบบ่เอ
จำแจ้วจำแจ้วมะนาว
อ จำเจ้ามะนาวเอาเฮาคั้นมะนาวกินก็ได้เนาะ
ได้
เอ
เอ็ดชมก็แล้วนะ
อ ส่งเท่าไหร่วะ
สองพัน
ส่งสองพัน
อย่าหล่นก็หล่น
ชุบเจ้าข้าวหอม
ลอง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 เบิ่งเอาสองถุงเด้อเอาสองถุงเอาสองถุงเออ
ตัวกี้มันหนาวอยู่ขางมันน่ะเออตัวนี้ก็ไม่เมื่อกี้ตัวนั้นมันหนาว
เฮ็ดละครกินดิบได้เพิ่นว่ากินดิบแต่ว่าข้อยก็ยังบ่ได้เคยได้กินจักเทื่อลองลองเบิ่งกินดิบขอบเจอขอบเจอไปกันเพิ่นเอามานะ
เก็บ
นะ
เก็บบ้านนี่
ผู้เลิกกระทาซื้อแซวๆอยู่นี่นะเออเออเออเบิ่งเบิ่งรอเบิ่งอีกก่อนหน่อไม้เฮ็ดไปจุกไปจุกอยู่หน่อไม้ลายถงเทะเลอถงสองพันอืมโหโหผักโบ้แด้ปูปูเองบ่
เออปูเอง
เออฮะนะโหผักโบ้จุกสองพันเอออ้ากระทุงอันนี้ตั้งงามมาเลยนี่นะเนาะเออพอดีหาบแท้นะคือเด็กน้อยหาบเนาะโอ้กระทุงน้อยเพิ่นเสื้อมาโท ขายเนอะเลอวะเดี๋ยวนี้นะปูแดงนะ
ไปอยู่แต่ซื้อ
โอ้นะกับปูแดงเพิ่นซื้ออันน่ะ
สองลูกก็อยู่สบัน
แปดตัวสิบพันนะ
สองนะพูดพูดนั้นน่ะติ
แปดตัวสิบพัน หมดเท่านี้แหละกับปูแดงโทรตลาดนี่นะ
บ้านนักกระปก
<laughs> ผู้เริ่มมาท่านก็ได้ผู้เริ่มมาบ่ท่านก็บ่ได้นะ
เขาไม่ได้เอาไปได้ห้องนั้นน่ะไปแล้วก็อยู่น้ำโพมันนะบัดอีตานี่นะเขาเอาไปห้องหกสี่
หมดเท่านี้แหละปูแดง ซื้อข้าวปุ้นหลายถุงแท้
ตัวนี้นะพระเจ้าแล้ว
เออโกยก็ฮุบเอาแล้ว
ไม่มีถุงเสื้อ ห้าสิบ
ที่มาผ่านนะพวกเขาไม่มีเงิน
นี่ก็เหาะ
ห้าสิบห้า
เลยลา
มามามานี่สัตว์ป่านี่
ทีเลอ
นอนเล่า
นอนเล่าเออจุกเทเลอมัดเทเลอ
อืม มาละพัน
มันละพันเอาสองพันเอาสองพัน
เออเอาสอย
เอาสองพันเออสองพัน
เอาตัวนี้นะแถมเฮ้อเอา
ฮะแถมเซ็ตถง
เออถ้ามาซื้อสอยมาได้ละ
ฮะ มาถงหิ้วได้
แม่ค้าเคยมีถกได้
หน่อไม้ต้มสอง
แม่ค้าเจ้าใครดูเล่าเฮ้ยมาแม่
หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มสอง
ฮ่าซื้อซอยตัวนี้กะ
สี่
น่าชูช้อยตัวนี้แน่
เฮ้อเฮ้อเอาเอาสี่พันเอาสี่พัน
อ้าว แถมมือขาได้เฮาตัวนั้น
เออเออ
อ้าว
เออเออ
จำได้ที่บัตรนี้
นี่
นี่
อ้าวดีได้หลายแล้วอ้าวขโมยขอบใจ
มาเกาะมาเซอร์ หิวหิวหนักสมควรแล้วได้นี่เลย
อันนี้
อ่ะสองป่ะ
เอาสอง
พังกำเฮอได้เชื่อพักนะเชื่อกระเพชรนั่นนะเจ้าเขาเลยแม่หอมหอมเป๊
เออ อ่ะ โอ้ สิถือได้บ่บัดนี้ฮะ
โอ้
มีเงินทอนอยู่บ่นี่
เออ เออมีมีมามาห้อย
เอาไปส่งแม่แกเอาไปส่งแค่นี้ซื้อ
ห้อยสนิ้วมือเขาได้เออ
นั่นน่ะ
ตั้งเอาไปก่อนเลย
ตลกได้นะกันเนาะ
เออ เฮ้ยเราจะเซอร์ได้ทุกวันนี้ทงอย่างน้อยนะ
ไปส่ง
อืม
อยู่ที่เลย
ฮะบ่ได้รถบ่หิวนี่ก็ได้นี่นี่หิวนี่เออ
อะ เรามีมาเจอหน้าอายอยู่นี่
มาเลย
ง่ายผัดเอาแล้ว
มาซอยก็มาถือเสีย
นี่เออ
เลยลา
โอ้ได้แต่โนไหม
เห็นทอนช้ำ
คณะผู้คนมาแต่ลาดปักเลยลาดผู้
เป็นแน่
ซื้อพออีเมกซักไม้คันเท้ามานะ
เจ้าเอาเงินมาได้
ถ้าได้ซื้อพี่เหรอวะเออลงมาซื้อพี่ละหวานหมดหรือข้าวปุ้นพี่เราก็ซื้อเนาะเอาหน่อไม้เอาแต่หน่อไม้กับอันนะ
หน้าเครื่องหอมเสื้อเฮ็ดนะเอาเลยแม่
ฮะ
หอมห่อ
มีมีแล้วขอบเจอขอบเจอ
เจอคือกัน
ไปก้อนไปก้อนเบิ้งเบิ้งเบิ้งหาเลาะพี่เลยได้อันนี้นะ
เอาจะเก็บข้าวเลยไม่ได้นะมีซื้อซอยไม่ได้นะฮะจะเก็บข้าวเลย
มาโกยกับผักเน่าวะเออ
จักอยู่จะถามเนาะล่ะ
ได้ซื้อพิโลลาถ้าได้ซื้อพิโล
บ้าบ่มี
เอาจะซื้อพิโลซะ
จะซื้อมะพร้าวห้าวมันมี
โย่ซื้อมะพร้าวห้าว ก็บ่มีแล้วคู่มือนี่เขาขายแต่น้ำมันเนาะ มะพร้าวห้าวแล้วมันมีเยอะมีไปเลย
นี่ท่านมีท่านเขาลงมามีท่านนะเขาเอาเลย
อย่าเฮ็ดเพิ่มมะพร้าวห้าวเสิร์
เอาลูกจะป้อดทุนเขาชื่อเฮอโค
เอ
อีพวกเขา
ออย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดขนมบัดบุญห่อข้าวนี่บ่จังเนาะ
แม่นะมะ เออเขาโชว์มาโชว์ชื่อเลยแม่
โย เอาเพิ่นแม่บักหาเด้อ
อื ม
เออนักว่า เชื่อได้เชื่อขายเชื่อ
มีได้ขายพี่ไม่ได้มาขายวันนี้มาหาลอดิน
เอากล้องมาจากเอาคนนะแม่ เบิ่งตลาดนัด
เนี่ยมาอือแก่งคูนพร้อม
เจ้ามันน่ะ
เออ
เจ้ามันหนีแล้ว
มันก็แซบอยู่บอกแก่งคูนนี่เนาะมันคือปลอดอยู่เนาะ เนาะ
อันนั้นแหละของดี
เออ
แซ่บครับผู้มาก เขาก็ยังว่าแค่มากปากแดงแดง
เออ มันคือข่าวข่าวของมัน ค่อยเห็นนี่แม่ค่อยแค้วแต่เก้าคือแบบมันแดง
แขวพอแล้วมันยังแดง
เออ
แขวมันทะละแดง
แค้ว
ปูนเสื้อเพอมันแดงมันก็ไม่แดงแล้ว
เอ อ ขายพระเจ้านะ
ขาย
ซื้อเนาะ มาซื้อแล้ววะ
บ่ผู้กับโหนก็ได้เลยยังส่งเนื้อนี่แม่
หอยเลยถกเขาเลย ฮะ
สามพัน
เออสองพัน
เขาไม่มีเงินเนาะ
เจ้า นะหอยหอยสมือนี้
โอ้ยแซ่บกว่านั้นแต่ก็
เออ หมดแล้ววันนี้ยังพูด
พูดยังพูดง่ายนี้เอาแล้ว
เออ
ยกนี่พ่อขนาด
มาโบกมาน้อยเบิ้ง ซื้ออันนี้นี่ หมด กอย
เหลือก็เอาน้อยแดง
เออ หอยเลย ถุงหนึ่ง <laughs> ซื้อถุงหนึ่งแล้วก็น้องไม้ <laughs> หิวหนักแล้วนี่นะ หมดละ เออ
ว่าในขายดับขายดีนั่นแหละโมเมนต์อะไรไม่ว่า
หมดไปว่าเนี่ยมาขายพี่เลอะ ขายพี่เลอะนี้นะกบอยู่พี่หอยเลยโอ้ถุงเท่าเลอะ
ห้าพัน
ถุงห้าพันจากน้อย
เจ็ดน้อย
สิบน้อย
เจ็ด
เจ็ดน้อยห้าพันนะหอยเลยทั้งหมด เออ นี่ หลายได้เต็มกระต้าเพิ่นอยู่อ๋อผักกาดเจ้าเยอะแล้วเนาะ
ประกาศหยา
นะ ยายาปูเออ
ขายไว้ต้มมาถึงขายไว้เลยนี่นะ
เยอะแล้ว
เอาแม่ เอาแม่มัดสองมัดสาม
โนไล ขนมก็ยังส่งสามสี่ห้าจุก
ขาย ขาย ดีนะได้สองคืน เนี่ยเชื่อดูน่ะ
ขายพี่เลยเฮ้ย ก็เหาะเออ โตเท่าเลอ โตเศร้าพัน
เอาเลยแม่
เมื่อออกเนาะ <laughs> เมื่อออกเมื่อลาบ
พอดีแล้ว
เอาเจ้าได้ได้พี่เลอกระต้าพี่เลอนั่นนะสิเลอ
ได้หมูได้ครบหมดนะกินหมู
พี่เลอได้ละชิ้นหมูเออมาโบกมาน้อย
มาน้อยผู้ เพิงมักอันนี้นะผู้
เออป้ามีได้เลย
ผู้แล้วก็เก่งคูน
<laughs> ป้ามีได้
แขวแม่นแขวอื่นเนาะเจ็บแหวแล้วก็แขวแล้วก็ติดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เออ เจ็บเจ็บเฮลแม่งนะ
แหวเป็นแมง เล็บนี้ออกเล็บนี้ออกแขวมีท่านบัดแขวท่านนี้ยังคือเก้า
อื
ทางนานี่ยังคือเก้า
ม
เจ๊น่ะถือนี่เหรอ เจ๊เอาแล้วนะเชื่อคนมาก
ไม่ยังโอ้ยเอ็ดเลยเอ็ดเลย
หน้าหัวผักอันนี้มาผักหอม
เออผักหอมธรรมชาติเฮา
ผักหอมธรรมชาติปูเอกเราเอามามาอันนั้นเนาะเออนะ
หอมธรรมชาติ
มาผักหอม
แน่เด้ออีล่านั่นนะ สามถุงห้า
สามถุงห้าพันถุงสองพัน
สามถุงสองหรือสามถุงห้า
เออ นี่ทีเลอนี่ยาปลุกบ่
ยาปุกอันนั้นเอาไหม
นะยาปลุกก้อนเท่าเลอนี่นะ
ว่าบ่ายคนหืนหดยาปั้นคนแขวนี่
ก้อนสองพัน
ก้อนสองพันยาปลุกนี่เออปูเองเนาะปูเสลงควายบ่
เดี๋ยวผู้เฉลงควายนั่นแหละ
เออ
น่าไม่ซื้ออะไรข้าวปุ้นน่ะ วันนี้มีได้ขนมอื่นนักล่าได้สัก มันก็ให้หายเลย
ขอบปุ่นจะเบิดแล้ว เห็ดกระตั้น ฮะเห็ดกระตั้น ยังจุกหนึ่งจุกเธออีกละ จุกสองพัน เออ ข้าวปุ้นนี่ซื้อเอาเองบ่ อย่าว่าขายสิเด้อขายแต่เห็ดกระตั้นนี้ เออเอามาจากจุกมันนี้นะ เอามาจากจุก สองจุก เออ นี่อย่าหมดแล้ว
หมดแล้วได้
เออ
ไปใส่ ขนาดที่แต่งเอานะเจ้าของบ่ร้องน่ะ
ฮะตักแตน สิเลอ
เอาละ
ฮะ
เอาแล้ว
เขาเอาละเออตักเตนมาน้อยโพด
แล้วก็
โคแซบเท่าใดสิเลอพอเลอได้หลายเถอะวะ
หน้าก็จิโร่จิโร่หอยนี่ก็เอาก็จะลายน้อยตั้งแต่
เออเอาละ อย่าเมื่อเซลๆแล้วเนาะ
จะเลิกไว้ว่า เอาเมื่อไรแหละตลาดนักกุจารจะเฮิงเท่าไหร่
ห้าโมงก็เปิดเนาะอยู่นี่นะหกโมงพากันเมื่อ อันน่ะหกโมงหกโมงปลายนี่พากันเลิกตลาดในตลาดบ้านคอยนะผู้เลิกก็ ตื่นมาก็มาตลาดแล้วก็ฟ้าวไปเว้ไปงานเกอเป็ดเกอไก่ป้อยโง่ป้อยควายหั่นนะสุดหลาย เฮ็ดไปเลยฟ้าวยังเมื่อเกอไก่อยู่บ่ โง่ควายเดี๋ยวมีผู้ป้อยแล้วบ่
ขายเครื่องออนไลน์
หอดรถแล้ว
ได้หลายคือกันเนาะ อย่ามาขายวันนี้มาซื้อ
<laughs> มา มาซื้อมายุ่งตุ้งติ้งหลายเติบ เผลอเด้ สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส่งแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ